ห้องน้ำที่รัก
เฮ้ยระวังปืนออกระวังปืนออกมาแล้วทางนู้นทางนู้น
Watch out!
อย่าอย่าปั่นอย่าปั่นก่อน smoke smoke หลอก เฮ้ยเอา smoke ก่อน smoke smoke นี่ smoke ของเอ๋โคตรโหดนะครับ
เฮ้ยแต่มันรู้นะน่ะว่าเราปามาจากห้องน้ำอ่ะไอ้วิ่งโล่งๆเลยไอ้วิ่งโล่งๆตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะตรงไหนตรงไหน
นี่ตัวขวาไงตัวขวาตัวขวา
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เออ
เฮ้ยขับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้มาเฮีย เอาเอาเอา
ยัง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 เอ้ยยิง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 
ใครอะ โคตรปั่นเลยครับ
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวมันได้ยินอย่าขยับนะอย่าขยับนะอย่าขยับอย่าขยับขับเมื่อกี้มาแล้ว เฮ้ย smoke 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 มัน smoke มามัน smoke มา
เนต
<laughs>
พูดเลยปะพูดเลยปะ
ยัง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 
เมื่อแต่มันปามันในห้องน้ำนะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ ใจเย็นกว่านี้
ไม่ได้ยิงหรอก
เย่ทันใส พรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก คอยดู
ใจเย็นกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ ใจเย็นกว่านี้
ไม่ได้ยิงหรอก เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
นี่ก็ยิงจังเลย